อ่ะ นี่เบื้องหลัง ให้ดูนิดหน่อยนะครับผมก็ก่อนจะถ่ายทำจริงแต่นี้เอาจริงๆแล้วนะครับ นะครับอันนี้กำลังลงความยาว แล้วก็จะต่อด้วยราคานะครับผมเป็นสายเบอร์อะไรพี่เป้นี่
สายเบอร์ สองคูณหนึ่งจุดห้าครับ
สองคูณหนึ่งจุดห้ายาวกี่เมตร
นี่ห้าห้าเมตรครับ
แล้วอีกเส้นล่ะ
อีกเส้นเจ็ดเมตรครับ
อีกเส้นเจ็ดเมตรสองเส้นนี้อยากขายเท่าไหร่
ขายเท่าไหร่
ห้าเมตรกับเจ็ดเมตรอันนี้คือเศษที่เหลือๆนะครับมาจับใส่นะครับผมเนาะเพื่อท่านใดหาไปใช้เป็นมอนิเตอร์เล็กๆน้อยๆนะครับจะได้ไม่ต้องไปซื้อไปหาให้เหนื่อยใจเหนื่อยใจไกลๆนะครับ
ครับ
อ้าวสองม้วนนี้ขายเท่าไหร่
ขายเท่าไหร่ดีครับ
สองม้วนเส้นละร้อยห้าสิบบาทมั้งสองม้วนสามร้อยพอ
สองม้วนสามร้อยบาท
เออสองม้วนสามร้อยบาทนะครับผมเอานี่สองม้วนสามร้อยนะครับนี่
อืม
อย่างนี้นี่อย่างนี้
อืม
นะครับรับหูหลับตาถ่ายเลยครับอ๋อ
ห้าเมตรเจ็ดเมตร ครับอยากขายครับ
นะครับอ๋อพี่เป้สวัสดีก่อนแล้ว
ครับผมสวัสดีครับผม
อ่าพี่เป้สวัสดีแล้วนะครับมาเอฟ
ครับ
ซี ทุกท่านสวัสดีด้วยนะครับผมสวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกท่านนะครับอ่ะ
ครับผมสวัสดีครับ ครับ
เช่นเคย พูดคำระเดระเดลหรือเหมือนเดิมนะครับผม
ระเด่นระเด่นครับ
ระเดระเดลอยู่อย่างนี้แหละครับร้านมณีอิเล็กทรอนิกส์สุรินทร์
ครับ ครับ
ไม่มีปลายทาง นะครับไม่มีส่งไปแล้วไปขอเงินปลายทางไม่มีนะครับ นะครับไม่ใช่ร้านมณีนะครับอย่างนั้น ไม่มีทำไม่เอาง่ายๆผมไม่มีปัญญาทำนะครับทำไม่เป็นเลยนะครับ มัน ระบบมันยุ่งยากนะครับผมเนาะผมก็ไม่เข้าใจวิธีทำด้วยนะครับผมเนาะ ไม่มีเวลาไม่มีสมองที่จะทำขนาดนั้น
รออย่างนี้นะครับตามนี้ตามเกิด
ขายได้ของอย่างนี้ก็เหนื่อยพอแล้วก็เท่าที่ผมไหวแหละครับเนาะ เอาเท่าที่ไหวดีกว่านะครับ ก็ท่านใดรับได้ก็โอนมาผมก็จัดส่งให้หลังๆนี้รู้สึกว่าขนส่งนิ่มจะจัดส่งช้านะครับท่านใดที่สอบถามผมมาว่าถึงวันที่นัดส่งแล้วยังส่งยังของยังไม่ถึงอันนี้นี่ถามมาที่ผมนี่ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงเนาะหน้าที่ผมคือแพ็คแล้วส่งไปแล้วก็ถ้าของยังไม่ถึงหรือถึงล่าช้านี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับรบกวนท่านติดต่อสอบถามไปที่ขนส่งที่ผมส่งให้เลยนะครับผมเนาะ นะครับอ่าแล้วยังไงต่อพี่เป้
ครับผม
อยากขายเลยใช่ไหม
ครับอยากขายเลยครับผม
อู้ขายอะไรไวแท้ยังไม่ได้ความเลย
วันนี้ วันนี้มาดู
มาดูเฮ้มาดูอะไรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ
ครับผม
ก็อยากฝากถึงท่านที่บอกว่าก็คือจองแล้วจองอีกนะครับ
ครับ
จะเอาจะเอาโทรแล้วโทรอีก
เออก็คือถ้า
ไลน์แล้วไลน์อีกแต่สุดท้ายแล้วก็ เงินไม่พร้อมหรือว่าช็อตครับช็อตจนชักนะครับผมเนาะ
<laughs>
อ่าเอาเอาอย่างนั้นแหละครับผม
ครับผม
ถ้านะครับถ้าไม่พร้อมจริงๆก็ท่านดูเฉยๆหรือปรบมือให้ผมก็พอนะครับผมเนาะ
ขอเอ่อ ครับผมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วย
กดไลค์กดแชร์
กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม
เออเอา
กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม
นะครับจะตีระฆังก็ได้นะครับถ้ากระดิ่งมันหายากนะครับผม
นะ ครับจะตีระฆังก็ได้ครับผม ครับเอ่อ
อ่ะ ขายเลยไหม
เดี๋ยว
ขายเลย
ขอท่านที่สะดวกโอนนะครับผมหรือรับเองครับผมนะครับ
นะ
ทางร้านไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับผมเนาะ
เนาะ
เออ
บอกทุกวันเลย
เออก็บอกทุกท่านนะครับผมอ่ะ
นะครับภาษาไทยชัดๆ
มามาสินค้าตัวแรกครับผมไมโคร
อะไร
ไมโครเทคครับผม
อ่ะไกลๆหน่อยสิ
นี่ไมโครเทคครับผมสวยๆครับมาเมื่อเมื่อสายๆประมาณสิบเอ็ดโมงครับผมสิบเอ็ดโมงสามสิบนาทีกับหนึ่งวินาทีนะครับผม
หกพันแปดร้อยบาทไมโครเทคตัวนี้แปดร้อยวัตต์นะครับที่แปดโอห์มนะครับผมเนาะ
หกพันแปดร้อย หกพันแปดร้อย ครับผม ครับผม ครับผม
ตัวนี้ไปดันสิบแปดนิ้วก็ได้นะครับผมตัวบน
ครับค่าละสองใบนี่
นะครับผม
สบายๆครับผม
อ่ะตัวล่าง
ตัวล่างเอ่อมาตินนี่
Martin เอ็มเอ็กซ์
ครับผม
หนึ่งหมื่นแปดพัน วัตต์ก็ไม่รู้วัตต์มันสูงไปไหนนะครับแต่ตัวนี้
ครับผม ครับผม
หนึ่งพันสองร้อย ที่แปดโอห์ม สองพันสองร้อย
ครับผม
ที่สี่โอห์มนะครับผมสภาพสวยไม่มีริ้วรอยการยิงน็อตใดๆทั้งสิ้นนะครับผม
ซีโอครับผม สวย ไม่มีรอยครับ ไม่ใหม่เลย
ใหม่มากไม่รู้จะใหม่ไปถึงไหนนะครับ
ครับผม ครับ
ใหม่แรง แรงเกินเนาะ
มาคู่นี้มาเมื่อสิบเอ็ดโมงครับผมนี่
นะครับนะครับอ๋อนะครับ
อืม มาท่านต่อไปครับผมนี่
ตัวนี้มาตอนกี่โมง
อันนี้มาตอนสิบเอ็ดโมงสี่สิบครับไล่เลี่ยสิบนาทีครับผม
สิบเอ็ดโมงสี่สิบนะครับผมอ๋อไม่ได้จดไว้แต่จำความจำดีพี่เป้ครับเดินออกก็ลืมหมดแล้ว
ครับ จำครับครับจำดีครับ ครับให้พรุ่งนี้ลืมแน่นอนครับ
ครับ <laughs> ไม่ต้องพรุ่งนี้รอ <laughs> สองชั่วโมงพี่เป้ลืมหมดแล้วชั่วโมงเดียว
อ่ะ โอเคครับตัวนี้ตัวนี้อะไรนี่
อ่ะ ไมโครเทค
ไมโครเทคอยู่เอ้ยไม่ใช่
อ๋อนึกว่าไมโครเทคอ่าตัวนี้เป็น Entech นะครับ Entech Audio ดี
เป็น เอ็น เทคครับผมเอ็น เทค ครับ
สามพันหกนะครับผมตัวนี้
สามพัน ที่ทำได้ อาร์ เอส ครับ อาร์ เอส
อ่าตัวนี้ขายเท่าไหร่
ตัวนี้ไฟสีเขียวนะครับผม
อ๋อไฟเขียว
ไฟเขียวสวยครับผม
ไฟเขียวผ่านตลอด
ครับไฟเขียวพันตลอดครับผม
นะอ่าไฟเขียวใช้ได้นะครับผม
ขอราคานี้แหละครับผม ห้าพันห้าร้อย บาทครับผมยังไม่รวมส่งครับผม
อ่าเนาะอ่าสภาพภายในนะครับ
นี่ ครับ มาภายในดูครับผมนี่
อ๋อใช้งานได้ปกตินะครับผมตัวนี้จะใส่ตัวเขาเรียกอะไรตัวปรับพัดลม
ใช้งานปกติเทสแล้ว ครับผม
ปรับความเร็วของพัดลมนะครับ
ใช่
เสียงพัดลมจะไม่ดังหนวกหูนะครับ
ครับ
เนาะตัวนี้ทดสอบมาแล้วการใช้งานจริงมาแล้วใช้งานได้ดีนะครับเครื่องไม่ร้อน
ครับ ครับ
จนทำให้เกิดการระเบิดหรือช็อตพัง
ครับผม
คางาน
ครับผม
นะครับอันนี้จบทุกงานนะครับ
แค่ คารูแน่นอนครับ
แตกทุกรู
ครับผมว้า
<laughs> ถ้าไม่แตกไม่ใช่เป้
ตัว ตัวที่สองครับผมอันนี้ไฟเขียวเหมือนกันนะครับผมนี่
อ่ะ
รุ่นเหมือนกันมาพร้อมกัน
ราคาเท่ากันไหมนี่เลขเหมือนกันเลย
ราคาเท่ากันครับผม
บอกผมนึกว่าไม่เท่ากันเห็นเลขเหมือนเหมือนคล้ายๆกัน
ห้าพันห้าร้อยบาทนะครับผมนี่ใช้งานปกติครับตัวนี้ใช้งานปกตินะครับ
อ่ะใช้งานปกตินะครับสองแท่นนะครับ
สวยๆ ครับผม ครับมาสองแท่น
ครับถ้าเอาสองแท่นค่าส่งจะถูกหน่อยนะครับผม
ครับผม
เอาสองแท่นค่าส่งแค่สองร้อยบาทถ้าเอาหนึ่งแท่นค่าส่งแท่นละสองร้อยนะครับผมอ่ะ
ครับผม อ่านี่มาเมื่อ
เสียงอะไร เสียงอะไรกระตอดกระตอดเมื่อกี้เหรอ
ไม่มีเสียงอะไร อ่าอันนี้มาเมื่อเมื่อกี้ครับผมนี่
เน
มาเมื่อกี้เลย
มาเมื่อกี้แล้วเขาย้อนไปเจอคลิปที่แล้วเขาก็ด่าตายหาเลย
อ่าอีกตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งครับ
อ่ะ อ๋ออีกตัวหนึ่งอ๋อนี่เพิ่งมานะครับผม
ครับผม อันนี้เซนเซ่ครับผม
อ๋อ
เซนเซ่ ซี เอ แปดพันสี่ครับผมเป็น ซี ดี ตัวนี้ขายอยู่ที่อะไรนี่แปดพันห้าร้อยบาทครับผม
แปดพันห้าร้อยบาท
อันนี้ติ๊กเกอร์ยังไม่ขาดนะครับนี่ คิว อาร์ code ยังอยู่เลยติ๊กเกอร์ก็ยังไม่ขาดนะครับนี่ติ๊กเกอร์ตรงนี้
นะครับ นะครับโอ้
เดิมๆครับ channel ละสองดอกสองดอกสองดอก
เอาไปขับ ไปขับอะไรขับกลางแหลม
ครับกลางแหลมครับมอนิเตอร์ได้หมดครับผม
นะครับขับมอนิเตอร์ได้หมดเนาะได้หมด
channel ละสองดอก ไม่แนะนำให้เกินนั้นนะครับ
นะครับ อ่ะ
channel ละสองดอกพอ
ครับลงแค่สี่โอห์มพอ
นะครับ ลงสี่โอห์ม
สี่โอห์มไม่ถึงอะไร
สี่โอห์มไม่ถึงอะไรไม่
ข้างละสอง
ข้างละสองดอก
ข้างละสองเอา
แปดโอห์มแปดโอห์มข้างละหนึ่งดอก
นะครับผม
สี่โอห์มข้างละสองดอก
สองดอกครึ่งไม่ได้ปะ
ไม่ได้ครับผม
อ๋อไม่ได้นะพี่เป้บอกไม่ได้นะครับสองดอกครึ่งห้ามเลยนะครับ
ครับผม อ่ามาครับผม
ห้ามครึ่งครึ่งกลางกลางเอาให้มิดได้ไปเลยครับผม
อืม สี่ channel แนะนำแค่ข้างละสองพอ
อ่ะ อ่ะอันนี้ตัวไหนนี่เดี๋ยวผมจะนั่งกับพื้นดินก่อน
ตัวนี้ เอ เจ ครับ เอเจ
เอเจรุ่นไหน
แปดศูนย์ศูนย์สี่ ครับผม
แปดศูนย์ศูนย์สี่ตัวนี้เท่าไหร่นี่
ครับสี่ channel เก้าพันเจ็ดร้อยบาท
เก้าพันเจ็ดร้อยบาท
ครับผม
อันนี้ยังไม่เคยแกะที่ไหนนี่
อย่างอย่างอย่างนี้มาเมื่อกี้นะครับ มาพร้อมกันนี่
ยังไม่เคยแกะนะครับนี่หัวหัวน็อตอยู่ข้างใต้นี่นะครับนี่หัวน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ นี่หัวน็อตอยู่นี่ครับนี่นี่หัวน็อตอยู่ตรงนี้ครับ
นะครับอ๋อยังไม่เคยแกะเลยเก้าพันเจ็ดร้อยบาทอ่ะ
อืมยังไม่แกะๆครับผม ยังไม่รวมส่งครับผม
ครับผม
อันนี้ไม่มีราคาเลยนี่
ไม่มีราคา เอ้า
ครับ
แล้วไม่ทำไมว่าไม่มีราคาเอาแล้วทำไมไม่ถามผม
ตัวนี้ ครับ ครับ
นี่อันนี้ volume มันมีตัวนี่ไม่เอามาใส่นี่เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่ให้นะครับ
เดี๋ยว ใส่ให้ครับผม
อ่าไม่เป็นไร
ครับ
อันนี้ไปเอาอันนั้นมาเขียนมา ใช้งานปกติใช่ไหมพี่เป้
ใส่การปกติครับผม
อ่ะ อี คิว เอาตัวละหกร้อยพอ
หกร้อยบาทครับยังไม่รวมส่งครับผม
หกร้อยบาทนะครับผม
นี่
ยังไม่รวมส่งนะครับ
หกร้อยบาทคิดให้เห็นเลยครับหกร้อย
นะครับ อี คิว ตัวละหกร้อยนะครับผมเนาะ
ชั้นเดียวครับนี่นะชั้นเดียวด้วยครับนี่หกร้อยบาท
นะครับมา อี คิว หกร้อยบาทนะครับผม
ครับ ตัวล่างตัวล่าง บี เอส ครับ อันนี้ก็ใช้งานปกติครับ สวยมากนี่สวยมาก
บี เอส เอส
ครับผม
ราคาเท่าไหร่
พันเก้าร้อยบาทครับผม
พันเก้าร้อยบาทถูกเทะตัวนี้มันพี่นอนบ่บังเอง
ไม่รู้ว่าเป็นนอนหรือเป็นอะไรตัวนี้
ดูก่อนสิ
ดูก่อนสิเป็นนอนหรือเป็น
ดูก่อนสิไหนตะแคงข้างๆนะเพื่อลูกค้าถูกใจ ลิดเลย โอ้ ตัวนี้ปริ้นตั้งนะครับเดี๋ยวจะถามผมมา
เป็นตั้ง ครับ
ผม survey ให้เรียบร้อยนะครับเอาลูกกระตาส่องเข้าไปข้างใน
ครับ <laughs> อันนี้ผมส่งดูบ้างครับ
survey ให้เรียบร้อย
โอ้ตั้งจริง ๆ ด้วยครับผม
ตั้งตั้งอยู่ข้างหน้านะครับไม่ได้นอนไปข้างหลัง
ตั้งอยู่ข้างหน้า ครับผม
อ่ะ
พันเก้าร้อยบาทครับผม
หนึ่งพันเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเนาะ
ครับผมใช้งานปกติครับ
อ่ะ
พันเก้าเลยยังไม่รวมส่งนะครับทุกอย่าง
สองสองตัวบนตัวละหกร้อยบาท
ครับ
นะครับผม
สองตัวพันสองครับ
เออ
เย้
ซื้อหนึ่งตัวหกร้อยบาทแต่ถ้าซื้อสองตัวพันสองร้อยบาทเท่านั้น
ครับผม
นะครับผมอ่ะ
ครับ
มีค่าจัดส่งนะครับผม
นะฮะ
เออ อันนี้อะไร
นี่ อันนี้ปลั๊ก เอ วัน
ปลั๊ก เอ วัน
ครับ
นะครับ
ใช้งานปกติครับ ไม่มีข้อแก้นะครับผม นี่สไลด์ปกติ
เออ สไลด์นิ่มๆเลย
ครับสไลด์นิ่มๆครับผม
นะครับแล้วไฟเข้าไฟเข้าเต็มไหม
ไฟเข้าตรงครับ ไม่ใช่เข้าเต็มครับ เข้าตรงครับครับ
นอเหรอเข้าตรงเข้าตรง
ครับตรงนี้เลยครับ เข้าเข้าเข้าตรงปลั๊กนี่
สองร้อยกว่า
ครับสองร้อยกว่าแน่นอนครับ
อ๋อขายเท่าไหร่
ขายหนึ่งพันบาท
โอ้ตัวนี้โปรยูโรเทคเพิ่งมาเหมือนกันตัวนี้จอใหญ่
ครับ อันนี้ จอใหญ่ครับ
ตัวนี้จอใหญ่รุ่นจอใหญ่รุ่นรุ่นท็อป
ครับผม
เขาเรียกรุ่นจอใหญ่หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับผม
ครับ ครับผมนี่
อ่ะ
ใช้งานปกติครับ
นะครับ ครอสตัวเท่าไหร่
ครอตัวละแปดร้อยครับ
ทาดา
ทาดาเก้าร้อยครับ
ทาดา
เอ้ยทาดาแปดร้อยครับ
เอ ทาดาสองทางแปดร้อย
ครับ
อาวีนา
วินาเก้าร้อยครับผม
วีนาเก้าร้อย
แล้วก็ เอ็น พี อีหนึ่ง
เอ็นพี อี
หนึ่งพันบาท
สองทาง หนึ่งพัน บาทนะครับผม
ครับผม เอาแคปมาครับเอาอะไร
แรก แรกนี้ไม่ได้ขายนะครับเป็นรถเข็นไว้เข็นของนะครับผมเนาะเดี๋ยวจะสอบถามมาเดี๋ยวเดี๋ยวจะว่าอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้
แล้วนี่ไม่ได้ขายครับ ครับเอาไปของกลับ ครับผม
นะครับอย่างนู้
ครับ
น
ครับผม
นะครับไม่ใช่นะครับผม
อ่ะ สายสัญญาณครับผมนี่ อันนี้เส้นเอ่อมีกี่เส้นมีสี่เส้นครับผมกองนี้สี่เส้น เส้นละสองเมตรนะครับ นี่ เส้นละสองเมตรนี่ ผมวัดแล้วสองเมตรห้าร้อยบาทครับผมนี่สี่เส้นห้าร้อยบาทใครเอาแคปมาครับผมนี่อ่ะกดกระดิ่งด้วยเดียวครับผม
สายสัญญาณ
สายสัญญาณครับนี่
กี่เส้น
สี่เส้นครับนี่สี่เส้น
สี่เส้นนะครับผม
สวยๆครับใหม่ๆเลย
อ่ะ
ได้มาใหม่ๆ
สี่เส้นนะครับผมยาวเส้นละสองเมตรห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท ครับ ครับผม
รวมส่งให้เลยไหม แต่มันยาวจริง
ยาวจริงครับสองเมตรครับ
ยาวจริงสองเมตรเนาะเอาไม่เป็นไรโทรมาคุยได้ตัวนี้
ครับผมวัดแล้ว ครับโทรมาคุยได้ครับ
นะครับอู้ตัวนี้อะไรสวยแท้มีมีอุดด้วยมีปลั๊กอุดด้วย
นั่นนี่ ตัวนี้ ถ้าตัวเนี้ยนะครับ ผมนี่มีมีอุดอุดไว้นะครับ นี่ อุดได้ครับตรงนี้
อุดได้นะครับไม่ใช้งานนะครับ
ครับมีทุกตัว ครับ
จิ้งจกนกตุ๊กแก
อันนี้มี
หมูหมากาไก่อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดเส้นครับ
จะไม่กัดไม่เข้าได้ อ่ะ
เจ็ดเส้นหกร้อยบาท
เจ็ดเส้นหกร้อยบาทนะครับผมโอ้สวยมากตัวนี้สวย
ครับผมสวยมาก ดูดูครับโอ้ดูอะนี่อะไรนี่ฟอกฟอกเอวันฟอกอะไรฟอกวันอะไร
นะครับ ไม่รู้เหมือนกันอ่านไม่ออกหรอกภาษาอังกฤษผมเป็นเขมร
โอ้ สวยครับ ครับมีมี มีมีสายรัดอย่างนี้ให้ด้วยครับนี่ สวยครับอ่ะใครรับหกร้อยบาทครับผม
ไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะครับอ่านเอาเองครับ
ครับ หกร้อยบาทครับ
นะครับผมอ๋อนั่นอะไรทางนู้น
อืม อันนี้อันนี้คละคละกันนะครับ มีทั้ง เอ็กอาร์ มีทั้งโฟนครับผมนี่
อ่ะนี่ชัดเจนนะครับ
นี่ ครับผมมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเส้นเหมือนกันครับ
เจ็ดเส้นเท่าไหร่
สี่ร้อยบาทครับผม
สี่ร้อยบาท
ครับผม
นะครับผม
นี่แคปมาครับใครจะเอากองนี้
อ๋อ นะครับผม
นะฮะ อ่ะ
อู้อันนี้อะไรสีม่วงสวยแท้
อันนี้ อันนี้สายไม้ครับผม
อู้ สายไหมเส้นละ
เส้นละสิบห้าเมตร
เส้นละสิบห้าเมตรสีม่วงสวยเลยใหม่ๆเลยนะครับอันนี้
ครับ ครับผม คนละ นะฮะคนละสี่ร้อยห้าสิบบาท
คนละสี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง
ครับครับรวมส่งครับผม
ต่อคนนะครับราคาสี่ร้อยห้า
ต่อคนนะครับนี่
ราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนี่ต่อม้วนเอาง่ายๆต่อม้วนมีอยู่สองม้วนนะครับผม
ครับ ครับผม ครับ สองม้วนเก้าร้อย
ก็ สองม้วนเก้าร้อยรวมส่ง
รวมส่งไปเลยครับ
รวมส่งให้นะครับผมอ๋อ
อ่ะ แคปมา
แคปมาเลยนะครับเส้นละสิบห้าเมตรใหม่มากตัวนี้สายของอะไร
ครับผม ครับไม่
ตัวนี้ของไดนาคอมนะครับนี่ไดนาคอม
ไดนาคอม ครับ
ไดนาคอมนะครับผมเนาะสีม่วงนะครับนี่
ครับสีม่วง
สีม่วงนะครับอู้สี
ถ้าถ้าสีเหลืองเป็นของพระครับ
สี สีม่วง เอาอีกแล้วโอ้นี่สเลย
อันนี้ network
เดี๋ยวนั่งก่อน
นี่ network ครับผม อันนี้มันจะเป็น หนึ่งคูณหนึ่งมีอยู่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งคูณหนึ่งมีอยู่สี่ตัว แล้วก็
และอันนี้อะไรเล็กๆเนี่ยเอามาทำไมนี่
อันนี้จรวดอย่างเดียวครับ
จรวดอย่างเดียว
อืม ครับ
ไม่ใช่เครื่องบิน
ไม่ใช่เครื่องบินครับจรวด
แต่เป็นจรวด
ครับ เสียงดีครับ
อ่า
ผม test แล้ว
เป็นจรวดนะครับจรวดจรวดพยายามจะพูดไทยให้ชัดๆก็ไม่ชัดอีกชีวิตเอ้ยเขมรสุรินทร์
ครับผม ครับ ครับ เขมรสุรินทร์ครับเขมรสุรินทร์ผู้ไทยยมพลาด
เอออันนี้กี่เส้นนี่
สิบสองเส้น
ว่าเอาย้ายมาทางนี้
อืม
ราคาเรา สิบสองเส้น
ราคา ยังไม่ได้ลงราคาให้เลยครับ
ราคาก็แล้วทำไมไม่ลงราคา
อยากให้พี่น้องได้รู้ว่าผมจะลงราคาจริงๆสดๆร้อนๆตรงนี้เลย
ลงไม่ใช่มาหลับหูหลับตาฉีกอันหน้าทิ้งแล้วลงอันใหม่
เออ ไม่ใช่ครับผมนะฮะ
นะครับผมเนาะ
นี่เอาเท่าไรดีเอาราคา
อันนี้สายสายพ่วงใช่ไหม
ครับสายพ่วง
สายพ่วงตู้หนึ่งมัดใหญ่เลยนะครับสิบสองเส้น
หนึ่งมัดใหญ่ครับสิบสองเส้น
สิบสองเส้นขอเจ็ดร้อยบาท
ขอเจ็ดร้อยบาทสดๆร้อนๆครับนี่เจ็ดร้อยหรือเจ็ดเลขเจ็ดในบาทเจ็ดร้อยบาทนี่
นะครับ เลขเจ็ดเนื้อแมวบองปูนบาทเลขเจ็ดหรือเลขศูนย์ปีรบาท
บาท ครับ
เลขศูนย์ปีรปรมปีรวยหรือเจ็ดร้อยบาทนะครับผม
เจ็ดร้อย อันนี้เมื่อกี้ยังบอกราคาเขายังนี่
อันนี้มี อันนี้ก็สี่สี่ร้อยแล้ว
สี่ร้อยนี่สี่ร้อยนะครับ
นี่สี่ร้อยแล้วสี่ร้อยได้กี่อัน
ครับนี่ สี่ร้อยได้ห้าอันครับ
ห้าอัน
ครับใหญ่ๆงี้ไปเลยครับนี่หู
ห้าอันนี้รวมสี่ร้อยรวมส่งไปเลย
ครับรวมทรงก็ได้ครับแคปมา
รวมส่งไปเลยนะครับรวมส่งไปเลยแคปมารวมส่ง
แคปมาครับผม ครับ
อ่ะพี่เป้ลือมีใดแล้วนะครับยกยกหัวแม่มือ
นี่ เนี่ยอ่ะ เสียงดีครับผมเทสแล้ว
อันนี้ผมนั่งทับอะไรอยู่เนี่ย
อันนี้สายไม้ ของ ซี เอ็ม เอ็น ซี
ซี เอ็ม ไอ แล้ว
ครับแปดร้อยแปดแปดร้อยแปดเมตรเก้าเมตรเก้าเมตรมีอยู่สองขวดนะครับผม
ซี เอ็ม อ่ะนะครับ
นี่ ของของของดีเลยครับเสียงดีมากไม้ตัวนี้ถ้าใครได้ใช้แล้วจะติดใจครับ
นะครับ นะครับ
นี่หัวของลิตรครับ
หัวลิตร
ลิตรครับอ่านว่าลิตรนะครับนี่
หัว พี่เป้บอกลิตรนะครับผมอันนี้
ครับผมนี่ อ่านว่า ลิตร
C ซี เอ็ม ทั้งสามใช่ไหมครับ
ครับซีเอ็มทั้งสาม
ซี เอ็ม ทั้งสามเส้นนะครับ
ครับ
ห้าร้อยบาทสามเส้นห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเนาะ
ห้าร้อยบาท ครับผม นี่
อ่ะเดี๋ยวจะตะแคงนิดหนึ่งแคปได้ง่ายๆนี่นะครับ
ครับผม
แคปรูปมาจุ๊ยได้เลยนะครับ
ตะแคงตะแคงจะเข้าลึกครับ
ตะแคงจะ <laughs>
<laughs>
มิด
มิดมิดด้ามนะครับผม
มิดดามนะครับผม
ครับผม
เอ้ย
เอออ่ะ
อ่ะ จุดแล้ว
อันนี้อะไร
อันนี้
สองคูณศูนย์จุดห้า
อันนี้ เอาอันนี้สาย
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบสองเมตร
สองคูณศูนย์จุดห้า
ครับอันนี้มีปลั๊กด้วยนะ
ยี่สิบสองเมตรอันนี้สายไฟถนนนะครับผมอ่ะ
นี่ ครับสายไฟถนน
ผมตะแคงให้ชัดๆนี่
ครับตะแคงครับจะได้เข้าลึก
เดี๋ยวจะว่าอีกเดี๋ยวจะว่าผมไม่ตะแคงให้เดี๋ยวจะว่าผมแทงแต่ข้างหน้าแทงแต่ข้างหลังนะครับผม
ครับอันนี้ มี มีมีปลั๊กอยู่นะฮะมีมีปลั๊กตั้งตัวผู้ตัวเมียเนาะ
อ่ะ
อันนี้
อ่าตัวตัวเมียไว้ใส่ใส่ใส่ไฟถนนหรือไฟเต็นท์ได้นะครับผม
อัน ครับ ได้ครับผม
มีปลั๊กกี่อันปลั๊กกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ตัวเมียสี่นะครับ
มี สี่ ตัวผู้หนึ่งครับ
ตัวผู้หนึ่งตัวผู้ไว้ไว้ไว้แทงไว้เสียบนะครับผมเดี๋ยวจะว่าพูดผมไม่เพราะ
ครับผม ไว้แทงครับผมไว้แทงแทงแทงอย่างนี้เลยครับนี่
นะครับเดี๋ยวว่าผมพูดไม่เพราะขายเท่าไหร่
นี่แทงได้ครับ ขายเท่าไรดีตัวนี้ ศูนย์จุดห้า เอาไป
ยี่สิบสองเมตรสามร้อยสามร้อย
ยี่สิบสองเมตร สามร้อยบาทครับผมนี่อ่ะ
เขียนกันสดๆ
เขียนสดๆเลยครับสามร้อยบาทเอาใครเอาทักแชท
แคปรูปส่งมานะครับผม
แคปรูปส่งมา เอ่อ ทักไลน์มาก็ได้ครับเบอร์ที่ขึ้นให้ไว้นะครับผม
อ๋อ add add ไลน์มาได้นะครับ
เนาะ add ไลน์มา
add คาราบาวไม่ได้นะครับผม
ถ้าจะเอาจริงก็ add ไลน์มาคุยกันเลยครับ
เนาะ
นี่สายสายสายตามเต็นท์สายเป็นสายปลั๊กด้วยครับนี่
ทำไมเยอะแท้อันนี้ม้วนเดียวหกร้อยใช่ไหม
เยอะครับ อ่าทั้งหมดเลยครับ
โอ้อันนี้โอ้อันนี้อันนี้หกร้อยบาท
โอ้
ทำไมแพงจังอ๋อ
ของดีครับ
เออทำไมแพงจัง
อันนี้อันนี้มันสามสิบเมตรนะขวดขวดนี้อ่ะ
เอาเอาอย่างนี้ยกยกกองนี่เลยนะครับนี่
สามสิบเมตร ครับยกกองนี่เลย
จากจากบนที่ผมชี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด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 ขวดแล้วครับ
เจ็ดม้วน
เจ็ดมวน
เจ็ดขด
ครับ
หกร้อยบาท
หกร้อยบาท
พี่พี่เป้ขายขายราคาอย่างนี้โดนเขาด่าอีกแล้วมั้งเนี่ยเรา
ขายก็ขายตามภาษาเรานะครับขายโง่ๆบ้าๆไปครับ
ห้าสิบบาท
เอาห้าสิบบาทเองนี่ขอขอขอค่าข้าวเที่ยงห้าสิบบาทครับ
เนอ ห้าสิบบาทเข้ากล่องเดียวนะครับเนาะไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมากมายกินกันสามคนนะครับนี่
ครับผมกิน ครับ ครับกินสักคน
พนักงานวันนี้มีแค่สามคนนะครับ
ครับผม
เท่าแก่ไม่อยู่นะครับผมเนาะ
ครับต้องแก่ไปกรุงเทพครับ
เท่าแก่ไปไหน
แกไปกรุงเทพครับ
เท่าแก่ไปกรุงเทพนะครับส่วน
ครับผม อันนี้
แล้วมันนี่เทรำเป็นใครเหรอ
ตอนนี้เปรามเป็นเจ้าของร้านครับ
เป็นเจ้าของร้านใช่เท่าแก่เนาะ
ครับไม่ใช่ตะเกครับ
โอ้หยาบเฮ้ยแมวบองปูนมันนี่เทรำหาอะไรในนาตีน้อยเอง
อยู่สุรินทร์อยู่สุรินทร์ครับผมสุรินทร์
อ้าวอยู่สุรินทร์บอก อ๋อ
อันนี้
ผมนี่แหละ
มิกนะครับผมมิก
กำเฮ้ย อาการเป็นยังไงพี่เป้ไปร้อยบาทนี่ผมอยากทราบเหมือนกัน
โอ้ อาการก็คือ มันเข้าทุกช่องนะครับผม
งึงงึงงักงักไหม
งึงมันเป็นวินเวียนเซ้งๆครับมันเป็นมันเป็นโซลองสังแรงครับ
<laughs> เอา
ตอนนี้ครับผมมันมันแค่ตรงเนี้ยถ้าเอาไปเปลี่ยนสไลด์อะ
master
master ทั้งสองข้าง
แอล อาร์
ครับเพราะว่ามันมันดังนะเรากดไปปั๊บเราต้องดันนิดหนึ่งถึงจะดัง
พอพอปล่อย
พอเราปล่อยมันก็หายครับ
ปล่อยหายอ๋อเปลี่ยนสไลด์
ครับผมเป็น กับเป็นสไลด์
แอลอาร์นะครับเปลี่ยนสไลด์
เคสอาร์เรา
master สไลด์แอล
ตอนนี้
อาร์ นะครับผม
ผมเช็คให้เรียบร้อยแล้วครับออกบุกตีแต่มามาผิดที่ตรงนี้ครับผมใช้
อี คิว ก็ใช้ได้
ใช้ได้ครับใช้ได้
นะครับผม
ครับผม
อ่ะโอ้ผม
อืม อันนี้มีมอมอ
ต้องขออภัยด้วยผมลืมปิดอันนี้นะครับผม อ่ะ
ครับ
นะครับ
อันนี้เป็นหม้อแปลงหม้อแปลงของมิกตัวนี้เลยครับผม นะฮะนี่ อ่ะเป็นยังไงครับผมสวยไหมเนาะนี่ สวยๆครับผมนี่สภาพ
มิกของยี่ห้ออะไร
นี่ ยี่ห้ออะไรนี่อันไหนยี่ห้อมันอยู่ตรงไหน
เอ็มบี เอ นะครับ เอ็มบี
เอ L
เอ แปดร้อย บาทนะครับผมเนาะ
M M P A ครับ
ตำหนิตามที่พี่เป้แจ้งนะครับผมเนาะสไลด์
ครับผม
master มีปัญหาแล้วก็สไลด์ก็ตัวตามช่องนี่จะมีข้อแคก
ครับ นิดๆหน่อยๆ
มั่งเล็กๆน้อยๆ
ครับ
เล็กๆน้อยๆอ๋อไม่ใช่หน่อยๆ
แต่ดัง แต่ดัง
นะครับ gain มีปัญหาไหม
ครับเกณฑ์ไม่มีปัญหาครับผมผมเช็คแล้วครับ
gain ไม่มีปัญหานะครับผมอ๋อ
ครับ
นะครับผมตามนี้แปดร้อยบาทนะครับยังไม่รวมส่ง
ครับแปดร้อยบาทครับ ยังไม่รวมส่ง
ท่านใดรับได้หรือเป็นช่างเอาไปต่อยอดได้นะครับเปลี่ยนแค่สไลด์
ครับ ครับผม
master กับล้างทำความสะอาดผมว่าใช้ได้แล้วนะ
ครับผม ครับ
นะครับเนาะ
ครับ
อ่ะ
อันนี้ตู้
มาลิดอีก
ตู้ของโปรยูโรเทคครับผม
บริษัทโปรยูโรเทคนะครับผม
ครับผม ตัวนี้มันมาพร้อมดอกเลยมันมาฟิล์มดอกมาแล้วครับแต่เปิดดังเลยครับ
นะครับ อืม
เปิดดังเลยครับผมตัวนี้
เนาะ
นี่ดอก
อ่ะคู่เท่าไหร่
คู่ห้าพันบาทครับเนี่ย
คู่ห้าพันบาท
คือพร้อมดอกพร้อมดังเลย
อ่ะตัวนี้ตัวนี้ดอกซ่อมมาแล้วนะครับพร้อมดังตู้ของบริษัทโปรยูโรเทคนะครับวันนี้รื้อให้แล้วนะครับผม
ครับผม บริเทค ตัวนี้เขาเรียกอะไรตู้อะไร
ไม้อัดแท้ตัวนี้เป็นลมออกสองข้างนะครับ ตามนี้เลย
เป็นทีบอก
นะครับ
ทีเล็ก
ไม่แน่ใจเลยครับอ้าวตัวนี้เป็นอันว่าขายคู่ละ
ทีมาเตอร์
ห้าพันบาทนะครับผมเนาะ
ห้าพันบาท ครับ นี่ดอก
ของบริษัทโปรยูโรเทคนะครับ ด้านหลังเป็น plate ของเขาเลย
ครับอันนี้เป็นตะแกรงตะแกรงอยู่
นะครับ อันนี้อะไรนี่เอามาอีกแล้วนี่
นี่นี่นี่
เป็นตะแกรงแบบนี้เลย
ลืมบอกไปนะครับตะแกรงแบบนี้นะครับตะแกรง
ตะแกรงปั๊มแบบนี้เลยนะครับ
ตะแกรงปั๊มมีฟิลเตอร์ครับผม
เพื่อนะครับ
ฟิลเตอร์ฝุ่นๆ
นะครับ ปั๊มปั๊มแล้วพับลงอย่างนี้นะครับไม่ใช่ตะแกรงฉีกนะครับนี่
ครับผม ครับผม
ปั๊มแล้วพับลงอย่างนี้เลยนะครับ
ครับผม
เป็นตะแกรงปั๊มนะครับ
นะฮะ
ผมเนาะของบริษัท
นะฮะ นะ
อันนี้ใบเท่าไหร่
อันนี้พร้อมดอก
พร้อมดอกใหม่ๆเลยนะ ดอกลงมาดูสิ
ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูดูก่อนเนาะก่อนที่จะบอกราคาเนาะ
นะครับผมอบอ้อมดอกไม้เอี่ยมเลยนะ
โอ้อ้อม ดอกคือยังไม่ได้ใช้งานนะครับผมนี่
ครับผมเนาะ
อืม
โอ้บอยสี่นิ้วนะครับ ตัวนี้บอยสี่นิ้ว
บอยซีครับผม ครับ
คอสวยมากนะครับนะครับ
คอสวยครับ
ผมมือ
คอยังไม่มีเลยครับ
อันนั้นลายครับ
ได้ครับ
คอมีแต่กระเอลหรือขี้ใคร
อ่ะอันนี้
ขายเท่าไหร
นี่ตะแกรงหน้าเหมือนกันอย่างนี้เลยครับเอ่อถ้าพร้อมดอกก็ขอขอใบละสองพันครับ
ใบละสองพัน
ครับผม
เมื่อเช้าเมื่อเช้าพี่ชายสุดหล่อมาจากจันทบุรีนะครับวิ่งรับไปสองดอก
ครับมาจัดจัดจัดไปสองดอก ครับเหลือ
นะครับ ลองเสียงเสร็จยกใส่รถเลยบอกถูกใจมาก
เพราะว่าโอ้เสียงดีมากเลยถูกใจ
ครับ นะครับเอาไปเปิดไปเปิดในสวนทุเรียน
อยากจัดอีก ให้ทุเรียนให้ทุเรียนฟังครับ
บอกไปเปิดให้ทุเรียนฟังนะครับเดี๋ยวผมจะตามไปไปไปซื้อทุเรียนที่ฟังเพลงฟังตู้ลำโพง
ครับผม ตามตามตามไป
ของผม
ตามตามไปลิสครับ
ตามไปลิตเออหืออ่ะ
ครับผม แต่เสียงดีจริงๆครับ
นะครับ
เสียงดี
นะครับ
อ่ะถ้าถ้าแยกใบละพันแต่ถ้าดอกก็
อ่ะ ตู้เปล่า
ครับตู้เปล่าหนึ่งพันดอกหนึ่งพันถ้าเอารวมก็สองพันเหมือน
อ่า นะครับนะครับ
นะฮะ
ราคาเท่ากันไม่ว่าจะแยกหรือจะไม่แยกนะครับผม
นะฮะ ครับ ครับผม
อย่างอื่นก็มีอยู่เล็กๆน้อยๆก็ไม่มีอะไร
ครับผม
อันนี้คลิปเอาสั้นๆพอนะครับผมเนาะ
ครับคลิปคลิปสั้นสิบนาทีครับ
ของที่แพ็คก็ยังไม่ได้จัดส่งนะครับ เดี๋ยวจะส่งช่วงบ่ายๆนะครับผมเนาะ
ครับผม
ครับ ก็พี่เป้เอ้า
ครับผม
แล้วกันเดี๋ยวจะรับประทานข้าวเที่ยง
ครับผมเดี๋ยวรับข่าวเที่ยงก่อนนะครับผมเดี๋ยวฝากคลิปนี้นะครับ
เนาะ ครับ
กดอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ กดซับตะไคร้ด้วยนะฮะเออ
เออนะครับผม <laughs> กระคัง
ครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม